ครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะโยอยู่ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะ ข้างหลังโยครับเพื่อนๆให้ดูเลย คือดอกกระเจียวที่กำลังบานช่วงนี้นะ ที่สวยๆแบบนี้นะ ก็รีบมานะครับเพื่อนๆอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภ
สำหรับเพื่อนๆที่มาอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ
ูมิ
อุทยานมีรถบริการนะ ส่งถึงทุ่งดอกกระเจียวเลยเพื่อนๆ โอ้โห มีไกด์ด้วยนะ วันนี้นะเราก็เดินนะตามทางเดินนะครับผม ดูทุ่งดอกกระเจียวสวยงามมากนะ
ความภูมิใจ
โยมาถึงช่วงเย็นแล้วครับ บรรยากาศสวยงามจริงๆนะนี่เลย โอ้โห โดยเฉพาะทุ่งด้านในนะ ดอกบานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเพื่อนๆ สวยงามจริงๆครับ
สำหรับดอกกระเจียวนะท่านเห็นอยู่นะ ดอกกระเจียวอ่ะมันไม่ใช่ดอกนะชมพูชมพูอ่ะมันคือส่วนของใบนะ ส่วนของดอกมันจริงๆ คืออยู่ด้านล่างครับเนี่ยครับ ส่วนของใบจะเป็นสีชมพูนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่จะมาทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ยังมีเวลาถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนะ มาชมกันเลย